สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูนิดจะมาสอนเด็กๆอ่านสระอือ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มอ่านกันเลยนะคะ ดออือดือ ตออือตือ บออือบือ มออือมือ คออือคือ ซออือซือ ทออือทือ พออือพือ รออือรือ ลออือลือ ถออือถือ สออือสือ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ อ่านจบแล้ว สระอือไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้ายังไงเด็กๆอย่าลืมอ่านทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ครูนิดไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ